ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องป้ายยา Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มากับสินค้าตัวก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ของทาง TANZU อยู่นะครับ พอดีเพิ่งจะได้มารีวิวนะครับแต่ผมที่จริงตัวนี้ผมก็ได้มาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะได้มาถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวด้านในกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลื่อยชักนะครับของทาง TANZU นะครับที่มีรหัสรุ่นว่า TZR50 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้อ่านนะครับ เพราะว่ามันเป็นคู่มือแบบรวมๆของสินค้าของเขานะครับ จะมีแท่นชาร์จให้นะครับ ตัวนี้ขนาด 1.5 แอมป์ครับ แล้วก็ มีพวกใบนะครับ ตัดเหล็กตัดไม้นะครับ เดี๋ยวเราคอยดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเลื่อยกันก่อนเลยครับ จริงๆ ก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปรีวิวนี้นะครับ ผมก็ได้นำตัวนี้นะครับ ไปทดสอบลองใช้งานคร่าวๆมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลื่อยชักนะครับ ขนาดกลางนะครับ ผมตีเป็นขนาดกลางแล้วกันนะครับ เพราะมันจะมีตัวรุ่นที่มันเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ที่ผมมี ซึ่งตัวนั้นมันต้องใช้งาน 2 มือนะครับ ต้องจับตรงบริเวณหัวตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบขนาดที่แบบใช้งานมือเดียวได้สบายๆครับตัวนี้ เรามาดูที่บริเวณตัวหัวกันนะครับ ตรงบริเวณตัวหัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบล็อกอยู่กับที่นะครับ ไม่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แล้วก็ตรงหัวนี้ก็ไม่สามารถจะปรับองศาได้นะครับ ก็ได้องศาเดียวนะครับตำแหน่งเดียว วัสดุนะครับก็ดูค่อนข้างเนียนดีนะครับ ดูเนียนใช้ได้เลยครับตัวนี้อาจจะเปื้อนนิดนึงผมไปลองตัดไม้ไผ่มานะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตัวตอนตัดไม้ไผ่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นรีบใช้งานก็เลยนำไปใช้ก่อนนะครับ รายละเอียดของตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับเลื่อยชักนะครับ ผมก็พยายามหาข้อมูลแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เจอรายละเอียดนะครับ ว่าตัวนี้รอบการชักหรืออะไรมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมทราบนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ แล้วก็ใช้แบตขนาด 20 โวลต์นะครับของ TANZU นะครับ 21 โวลต์ที่ผมนำไปลองใช้นะ ผมไปใช้กับ แบต 8 แอมป์นะครับแล้วไปใช้ตัดไม้ไผ่ ซึ่งก็หนาพอสมควรนะครับ ก็เกือบเท่าแขนเลยทีเดียว แต่ก็สามารถตัดได้ดีนะครับ ถ้าเกิดไม่หนีบตัวใบนะครับ ก็สามารถตัดขาดได้อย่างสบายเลยครับ ก็พยายามตัดให้มันได้องศาไม่ให้มันหนีบใบนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ดีนะครับตอนนี้ผมไปตัดนะครับ ผมไม่ได้ใช้ใบของที่เขาแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ใบนะครับ ว่าที่เขาแถมมามีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ ค่อนข้างดูดีนะครับ ใบที่เขาแถมมา เดี๋ยว ผมจะทดสอบให้ดูทุกชนิดนะครับ ของใบที่เขาแถมมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัดไม้นะครับ ตัดไม้แบบยาวแล้วก็แบบสั้นนะครับ ตัวนี้ ลักษณะของใบตัวนี้นะครับนี่ครับแบบยาวแล้วก็แบบสั้น แล้วก็ แล้วก็เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสั้นแล้วก็แบบยาวนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมไปใช้ตัดจริงๆนะครับ ที่ตอนเอาไปตัดไม้ไผ่นะครับ ผมก็ใช้เป็นใบของ Milwaukee นะครับ ตัวนี้จริงๆตัวนี้ผมได้ถ่ายคลิปรีวิวไปแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลง ไม่รู้ว่าคลิปนี้หรือคลิปนั้นจะได้ลงก่อนกันนะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับ ก็ใช้งานได้ดีเลยครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ใบสำหรับ ตัดไม้ไผ่นะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ดีครับ เป็นตัดไม้สดแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ส่วนใบของที่เขาแถมมานะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ จากที่ผมใช้ของอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่เขาแถมมาก็ใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยได้ซื้อใบมากิต้าของแล้วก็มิวอกกี้มาใช้นะครับ เบื้องต้นนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ กับตัวเลื่อยชักตัวนี้นะครับ ไว้เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันเลยนะครับ ว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ การทดสอบแรกนะครับ ผมก็จะลองใช้กับใบตัดเหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบสั้นนะครับ อันดับแรกผมก็จะทดสอบกับเหล็กกล่อง 1.5 มิลก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เปลี่ยนมุมกันนิดนึงนะครับ พอดีเมื่อกี้ ตรงฐานมันไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยสั่น โอเค เดี๋ยวเราจะลองตัดสัก 2-3 ครั้งดูนะครับ กับตัวใบตัวนี้นะครับ ถือว่าใบตัวนี้ตัดได้สบายเลยนะครับ กับแรงเครื่องตัวนี้นะครับ ใช้ได้แบบแรงเรือๆครับ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะใช้เป็นใบตัดเหล็กนะครับ ที่ยาวขึ้นนะครับ ที่เขาแถมมานะครับ การเปลี่ยนนะครับ เราก็แค่หมุนตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงออก แล้วก็เอาใบใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ให้มันลงรูนะครับ แล้วก็ปล่อย มันก็จะแน่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ผมรู้สึกว่าใบมันจะต่างกันอยู่นะครับ สองใบนี้ จากที่ลองตัดดูนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ก็อาจจะเหมาะกับตัวหน้างานที่เป็นแบบเหล็กขนาดใหญ่นะครับ เหล็กกล่องขนาดใหญ่นะครับ ก็จะใช้งานได้ดีกว่านะครับสำหรับตัวใบยาวนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะเป็นการตัดเหล็กข้ออ้อยนะครับ ใบยาวกับใบสั้นนี้มันไม่ค่อยต่างกันมาก เดี๋ยวผมจะทดสอบแค่ใบสั้นเลยแล้วกันนะครับ จริงๆมันก็ตัดได้ดีนะครับ แต่ว่า ตัวปากกาจับชิ้นงานผมมันจับได้ไม่ นิ่งเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยทำให้เหล็กตัวข้ออ้อยมันสั่น แล้วก็ทำให้ยากต่อการตัดนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ปรับมุมใหม่นะครับ ไม่รู้มันจะสั่นไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองกันครับ ก็ถือว่าตัดได้นะครับ ถ้าเกิดตรงชิ้นงานนิ่งกว่านี้ก็น่าจะตัดได้ดีกว่านี้นะครับ ยังถือว่าสั่นอยู่นะครับตัวนี้ โอเค ทดสอบตัดเหล็กไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตัดไม้กันครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการตัดไม้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบที่มากับชุดของตัวเลื่อยชักตัวนี้นะครับ จะเป็นใบสำหรับตัดไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัดดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้พาเลตนะครับ ก็ความหนาก็พอสมควรอยู่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน โอเค ก็ตัดได้นะครับ ตัดได้ดีเลยครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนไปใส่ใบมิวอกกี้ดูนะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัดไม้สดนะครับ ไม่รู้มันจะตัดตัวนี้ได้ดีขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบตัดมิวอกกี้ขนาด 9 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เหมือนตัวมิวอกกี้จะเร็วกว่านะครับ แต่ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลย เดี๋ยวลองตัดดูอีกสักครั้งนะครับ ใช้ได้เลยครับ ถือว่าใช้กับใบไหนก็กำลังเครื่องก็ยังเหลือๆอยู่นะครับตัวนี้ โอเคครับ เราก็จะมาสรุปการใช้งานของเจ้าเลื่อยชักตัวนี้นะครับของ TANZU นะครับ คือจากที่ผมได้ไปทดลองใช้งานมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก็ในการตัดเหล็กนะครับ กับใบ กับใบที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับใบที่แถมมานะครับ อันนี้ผมก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะครับถามว่าดีที่สุดไหมก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ ถามว่าแต่ว่าถ้าใช้งานได้ไหมถือว่าใช้ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องมือของแบรนด์จีนนะครับ ที่ผมได้มานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะใช้ได้ตัดได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วมันก็จะตัดอีกไม่ได้เลย แต่เมื่อกี้ก็ทดสอบตัดพอสมควรนะครับ เมื่อกี้ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ทนมากนะครับ คิดว่านะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็ส่วนใบตัดไม้นะครับ ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ลองมาเหมือนกันนะครับ เมื่อสักครู่ นี่ใบตัดไม้นะครับ แล้วก็ใบมิวอกกี้นะครับที่ผมใส่อยู่นะครับ ก็ โดยรวมนะครับ การใช้ใบนะครับ ทั้งเป็นตัวที่เขาแถมมาให้นะครับ แล้วก็ใบที่ผมมีนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ กับเลื่อยชักตัวนี้นะครับ ซึ่งแรงมันก็ยังใช้งานได้เหลือๆนะครับ ที่ใช้งานเมื่อสักครู่นะครับ มันยังไม่มีการแบบตัดการทำงานเลยนะครับ เวลามันฝืดมันอะไรอย่างนี้นะครับ ที่เห็นมันหยุดนะคือผมปล่อยมือเองนะครับ เพราะว่าแบบบางทีสายไม้มันไปคล้องกับอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เลยต้องปล่อยมือแล้วก็จัดนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับแต่ตัวตอนที่ผมทดสอบนะครับ ผมจะทดสอบกับแบต 20 เซลล์นะครับ 8 แอมป์ของ TANZU นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2C นะครับ การเอาไปใช้งานนะครับ ถ้าเกิดทุกคนจะสั่งนะครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นตัว 15 เซลล์ขึ้นไปนะครับ หรือก็คือ 6 แอมป์นะครับ 6 แอมป์ 8 แอมป์นะครับสำหรับเครื่องมือที่มีการโหลดหนักๆนะครับ แบบพวกประเภทเลื่อยนะครับ หินเจียอย่างนี้นะครับ จะสามารถใช้งานได้ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นแบต 4 แอมป์นี่ผมมั่นใจได้เลยว่ามันจะค่อนข้างตัดการทำงานบ่อยนะครับ ถ้าเกิดเป็น 4 แอมป์ที่ C ต่ำๆนะครับ แบบ 4 2 4 อย่างเงี้ยนะครับ จะตัดการทำงานแน่นอนนะครับ คือผมไม่ใช้เลยครับแบต 4 แอมป์ก็มีหลายๆคนมาเม้นนะครับ ว่าแบตของ TANZU นะครับไม่ทนนะครับ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ลองไปซื้อตัว 8 แอมป์มาใช้ก่อนนะครับ ผมว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ในการใช้งานของแต่ละเครื่องมือนะครับ การตัดไม้นะครับก็ตัดได้ดีนะครับ แล้วก็ตัดเหล็กนะครับ เหล็กข้ออ้อยนะครับ สามารถตอนทดสอบนะครับ ที่ผมทดสอบนะมันอาจจะดูเหมือนตัดนานไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันตัวปากกาจับชิ้นงานผมมันไม่ได้ยึดติดกับตัวโต๊ะตัวเก้าอี้นะครับ มันก็เลยสั่นนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวเหล็กข้ออ้อยนะมันสั่นไปด้วยตอนตัดนะครับ มันก็เลยทำให้ช้าขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังสามารถตัดได้ดีนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดตัวชิ้นงานนิ่งพอนะครับ แล้วก็ใช้เลื่อยตัวนี้ตัดนะครับ มันจะตัดได้ง่ายกว่านี้แน่นอนนะครับ ส่วนเหล็กกล่องนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตัดได้แบบสบายๆเลยครับตัวนั้น เหล็กกล่อง 1.5 นะครับ ก็ตัดได้สบายนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมได้ไปทดสอบตัดไม้ไผ่นะครับมานะครับ เมื่อวานนะครับ ก็ตัดได้ดีนะครับ เป็น 10 กว่าลำเลยครับ แต่ไม่ได้ไปซอยย่อยๆๆๆนะครับ ก็ตัดลงมาตัด ตัดแล้วก็เอาลงมาเรียงไว้นะครับตัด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 เป็นต้นเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าก็เป็นไม้ไผ่ที่ค่อนข้างจะมีความหนาอยู่พอสมควรนะครับตัดไปหมดเกือบกอหนึ่งนะครับถือว่าทุ่นแรงไปได้เยอะนะครับสำหรับ เลื่อยชักตัวนี้นะครับในการนำมาใช้งานนะครับแล้วก็ไปตัดพวกกิ่งไม้นะครับต้นไม้ที่อยู่ในบ้านนะครับในสวนผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ใช้งานได้โอเคเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้ตัวเลื่อยชักตัวใหญ่นะครับตัวนั้นไม่ค่อยเหมาะกับการไปตัดกิ่งไม้ต้นไม้อะไรเท่าไหร่นะครับแถม มันกินแบตมากขึ้นด้วยนะครับตัวนั้นที่มันตัวที่ผมมีนะครับตัวใหญ่กว่านี้รู้สึกว่ามันจะกินแบตได้หนักกว่าตัวนี้มากนะครับตัวนี้ก็ยังใช้งานผมตัดไม้ไผ่เมื่อวานนี้ แบตยังเหลืออยู่เลยครับคิดว่าน่าจะตัดได้ประมาณ20ต้นน่าจะได้ครับเพราะว่าตอนใช้งานเสร็จเมื่อวานผมมาลองกดดูลองเอาไปเสียบชาร์จแบตดูมันก็ชาร์จแป๊บเดียวมันก็เต็มครับเพราะว่ามันลดไปไม่เยอะนะครับแบตโอเคครับสำหรับตัวเลื่อยชักตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ได้มาทดสอบตัดให้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบ เปรียบเทียบกับตัวใหญ่ให้ดูนะครับว่ามันใช้งานต่างกันยังไงนะครับเรื่องแรงกำลัง แล้วก็ความเร็วนะครับอ๋ออีกเรื่องหนึ่งครับคือความเร็วรอบของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 4,000 RPM นะครับพอดีเพิ่งเห็นข้อมูลนะครับที่ผมไปหาดูมานะครับก็จะเป็น 4,000 RPM นะครับความยาวในการชักกลับนะครับอยู่ที่ 28 มิลนะครับตัวนี้ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับก็ลองเข้าไปเลือกดูแล้วก็ ซื้อมาใช้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ